ธีหลีกหนียาเสพติด วิธีที่หนึ่งบ่ต้องทดลองเสพยาถ้าเกิดว่าเฮาบ่ทดลองเฮาก็สิบ่ติดเนาะ วิธีที่สองหาความรู้แล้วก็ศึกษาให้เข้าใจถึงโทษและพิษภัยของยาเสพติด วิธีที่สามระมัดระวังการใช้ยาแล้วก็บ่หลงเชื่อคำโฆษณาหรือว่าคำแนะนำใดๆ ที่ซักชวนเฮาไปในทางหายาเสพติดเออ แล้วก็วิธีที่สี่เลือกคบหมู่ที่ดีแล้วก็หลีกเลี่ยงหมู่ที่แบบว่าชวนเฮาไปใช้ยาเสพติดหรือว่าในทางที่เสียหายปฏิเสธถ้าเกิดว่าหมู่ชวนไปเสพยาถ้าเกิดว่าเฮาเลือกคบหมู่ที่ดีนี่ ก็สิมีชัยไปกว่าครึ่งถ้าหมู่คนนั้นแบบว่าเออ ลองลองลองอิหยังซี้นะชวนเฮาไปลองแบบนี้เฮาก็เลิกคบกับเขาไปเลยหรือบ่ซั้นก็ตักเตือนเขาถ้าเกิดว่าตักเตือนแล้วเขาบ่ฟังก็เลิกคบแค่นั้นล่ะแล้วก็วิธีที่ห้าใช้ความคิดแล้วก็หาเหตุผลในการแก้ปัญหาต่างๆถ้าเกิดว่า เฮารู้สึกเฮารู้สึกว่าเอออยากใช้อยากใช้ความคิดจั่งซี้หรือว่าต้องใช้สมองแหน่จักหน่อยนี่มันก็สิ บ่บ่ชวนมันก็สิบ่อั่นพึ่งพึ่งยาเสพติดจั่งซี้แหมเออเฮาก็สิบ่ได้พึ่งพวกของแบบนี้ แล้วก็วิธีที่หกถ้าเกิดว่าเฮาแก้ปัญหาบ่ได้ก็ควรปรึกษาพ่อแม่หรือว่าผู้ปกครองครูอาจารย์หรือว่าญาติผู้ใหญ่ที่เฮานับถือก็ได้เออ ถ้าเกิดว่าเฮาคิดแล้วคิดคิดบ่ออกคิดบ่ตกจั่งซี้เฮาก็ปรึกษาเพิ่นปรึกษาคนที่เฮาไว้ใจแล้วก็วิธีที่เจ็ดหลีกเลี่ยงให้ห่างไกลสิ่งแวดล้อมที่มียาเสพติดเออ ถ้าเกิดว่าเฮารู้ว่าหม้องนี้มันมียาเสพติดเฮาก็บ่ต้องไป บ่ต้องไปหม้องหั้นบ่อยๆบ่ต้องไปดู๋ๆจั่งซี้หรือว่ามีความจำเป็นก็ แบบฟ้าวไปฟ้าวมาจั่งซี้แหมเออมันอาจสิมีความจำเป็นที่เฮาสิต้องไปหม้องหั้นจั่งซี้นะ ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงแล้วก็วิธีที่แปด สร้างความรักความเข้าใจแล้วก็ความสัมพันธ์อันดีในครอบครัวอืม เฮาก็ต้องแบบ สร้างความรักบ่แม่นว่าอั่นตั้งตั้งแง่ตั้งคติใส่กัน และวิธีที่เก้า ใช้เวลาละใช้เวลาว่างที่ถูกแล้วก็เป็นประโยชน์ ต่อเจ้าของแล้วก็ต่อคนอื่นนำ อย่างเช่นแบบว่าเวลาว่างจั่งซี้เฮามักอิหยังเฮามักฟังเพลงเบิ่งหนังฟังเพลงหยังซี้เฮาก็ไปหรือว่า บางคนมักออกกำลังกายก็ไปบ่แม่นว่าชวนกันไปอั่นหาแต่ยาเสพติดอิหยังซี้นะก็บ่ดีถ้า ถ้าเฮาเริ่มต้นที่แบบว่าเออเลือกคบหมู่คือจั่งข้อที่สี่นี่วิธีที่สี่นี่เลือกคบหมู่ที่ดีเขาก็สิชวนเราไปในทางที่ดี มองง่ายๆว่าหมู่ห้าคนในรอบตัวเฮานี่เป็นคนแบบใดเป็นคนแบบ ชวนชวนเราไปในทางนี้บ่หรือว่าชวนเราไปแบบเออทำมาหากินจั่งซี้นะแบบสมมุติว่าเราเฮ็ดงานวันจันทร์ถึงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่เขาไปไสเออเขาไปเฮ็ดอิหยังหรือว่าเขาไปเฮ็ดงานเสริมจั่งซี้ถ้าเกิดว่าไปเฮ็ดงานเสริมก็ดีก็คือว่าชักชวนกันไปใน ทางที่ดีนั่นล่ะ อืม แล้วก็วิธีสุดท้ายวิธีที่สิบก็คือ ค้นหาแล้วก็ตั้งเป้าหมายของชีวิตในทางที่ดี เช่น อยากมีอิชีอยากมีอาชีพอิหยัง อืม เฮาอยากเฮ็ดอาชีพอิหยัง แล้วก็อยากประสบความสำเร็จในด้านใดๆเป็นต้น แล้วก็เริ่มต้นเส้นทางนั้นอย่างมุ่งมั่น เออ เฮาอยากมีอาชีพอิหยัง เฮาอยากเฮ็ดอิหยังเป็นอันดับแรกจั่งซี้นะ เออ นั่นล่ะ เฮาก็เฮ็ด เฮาก็ศึกษาหาความรู้ในอาชีพนั้นๆให้มันประสบความสำเร็จ ดีกว่าที่เฮาสิไปหมกมุ่นกับพวกของเสพติดเหล่านั้นจั่งซี้แหม นั่นล่ะ ก็คือวิธีหลีกเลี่ยงจากยาเสพติด ถ้าเกิดว่าเฮาบ่เฮ็ดแบบนี้ จักมื้อหนึ่งเฮาหมู่ชวน เออ หมู่มาชวนเฮาก็สิไปนำเขาจั่งซี้นะ เฮาต้องหาแนวเฮ็ด อย่า อย่าไปนำพวกนั้น อย่าเตลิดเปิดเปิงไปนำพวกนั้น เออ ถ้าเกิดว่าเฮาตักเตือนเขาแล้วหมู่น่ะ ก็ฮู้อยู่ว่าเป็นหมู่ ถ้าเกิดว่าเฮาตักเตือนเขาแล้วเขาบ่ฟัง เฮาก็ต้องหนีจากเขา ต้องตัดใจ ถ้าบ่ตัดใจเขาก็สิชวนเฮาไปในทางที่บ่ดี นั่นล่ะ ก็ลองศึกษาลองคิดเบิ่ง เพราะว่าช่วง ช่วงที่เฮาอั่นหัวเลี้ยวหัวต่อจั่งซี้ก็เป็น เป็นปัญหาที่แบบว่า เออ ช่วงนี้ล่ะที่อั่นเขาติดยาเสพติดกันแม่นบ่ ช่วงแบบวัยรุ่นจั่งซี้นะ ถ้าเกิดว่าเฮาปรึกษาพ่อแม่ปรึกษาคนที่แบบว่าเฮานับถือจั่งซี้ ก็สิบ่ไปในจุดจุดนั้น อืม อันดับแรกๆก็คือเฮาบ่ต้องทดลองนั่นแหละ เออ ถ้าเกิดว่าเฮาบ่ทดลองเฮาก็บ่ติดไง นั่นล่ะ ลองคิดเบิ่ง